โมโคเซ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโค
เขาบอกว่าเราโทรไปขอโท
อืม
ษ เรื่องจริงเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ เรื่องไอจี
ก็ ก็คือปก คือเหมือนหนูก็โทรไป คือเหมือนเราให้สัมภาษณ์ครั้งที่ สอง แล้วอะค่ะ แล้วเราก็เหมือน เอ่อ จริง ๆ เราก็ยังเหมือนพูดอยากครั้งเดียวแล้วแบบเหมือนให้แบบว่าจบไป อะไรอย่างเงี้ย แต่พอ อืม เหมือนมีการพูดถึงพี่อั้มครั้งที่ สอง เราค่อนข้างเกรงใจพี่อั้ม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เอ่อ จริง ๆ แล้วเหมือนเรื่องมันก็ไม่มีอะไรอะค่ะ อืม เราก็เลยเหมือนโทรไปแบบ "พี่อั้มคะ แบบพี่อั้ม คิดมากไหม?" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกว่า "พี่อั้มไม่คิดมากค่ะน้องปุ๊ก" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมค่ะ
พี่อ้ำเขามีปลอบใจเราไหมคะ
พี่อ้ำว่ายังไงบ้าง
ว่าไม่ไม่ไม่ต้องคิดมากนะไม่อะไรนะ
ใช่ เขาบอกว่า "น้องปุ๊กอย่าคิดมากนะ" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามสไตล์พี่อั้ม อืม น่ารักเหมือนเดิมค่ะ
อืมแสดงว่าเราก็แบบทำตัวเกรงใจพี่
เออ หนูว่า อืม เหมือนเรารักใครเราก็แคร์เขาอะค่ะ อืม
อืมแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าจะออกไปข้างนอกเนี่ยเราแบบจะไปพร้อมพี่อ้ำเนี่ยเราจะกลัวไหมว่าแบบแฟนคลับจะว่าอีก
อืม จริง ๆ มันก็ไม่ค่อยเกี่ยวกันนะคะ มันไป ไป ไป ไปในเรื่องของ เอ่อ เรื่องละครเสียส่วนใหญ่ค่ะ อืม ซึ่งจริง ๆ ก็มีแค่คอมเมนต์ไม่กี่คอมเมนต์อะค่ะ อือฮึ ค่ะ
เห็นบอกว่าเรื่องกระแสกาหลงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเรตติ้งดีเพราะว่าพี่อ้ำอะไรเงี้ยเราเห็นอย่างนี้ยังไงบ้าง
อืม ค่ะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่อั้มเสมอสำหรับทุก ๆ ครั้งที่ให้กำลังใจ ทุก ๆ ครั้งที่ เอ่อ น่ารักกับน้องคนนี้เสมอ หนูก็ยังมองว่าหนูเป็นแบบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่โชคดี แล้วก็ได้ความ ความน่ารักความเอ็นดูจากพี่อั้มเสมออะค่ะ อืม หนูว่าสิ่งที่มากกว่านั้นคือ เอ่อ หนูว่าหนูได้กำลังใจที่ดีในการที่จะถ่ายทำละคร ตอนนี้ก็ยังถ่ายทำอยู่ ก็เหมือนเป็นกำลังใจที่ดีต่อไปอะค่ะ อืม
พอมันมีกระแสออกมาแบบเวลาเราจะไปไหนมาไหนอะไรกับพี่อั้มอย่างเงี้ยค่ะจะต้องเกร็งไหมคะน้องปุ๊กทีเนี้ย
เอ่อ หนูว่าบางทีมันก็ มันไม่ได้เกี่ยวว่าแบบ เอ่อ การไปไหนมาไหน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลัก ๆ แล้ว คือเหมือนมันเป็นเรื่องของ เอ่อ นานาจิตตังที่คนเขาเหมือนแบบ เขาดูละครเรื่องอื่น แล้วเขาก็รู้สึกว่าทำไมเหมือนไม่ดูเรื่องเดียวกับเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวอะค่ะ อืม
เรามีเหนื่อยบ้างไหมเวลาแบบว่าโพสต์รูปใกล้พี่อั้มหรืออะไรเงี้ยจะต้องโดนกระแสแบบต่อต้านตลอดอะไรเงี้ย
จริง ๆ แว็บแรกก็ ก็ ก็แบบเหมือนฉุก เหมือนฉุกนิดหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วหนูก็รู้สึกว่า เหมือนใครที่น่ารักกับหนูอะ แล้วหนูก็ หนูก็รักเขา แล้วหนูก็เหมือนชื่นชมในตัวเขา หนูก็ยังรู้สึกว่า ก็ยังเป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว่า เอ่อ มันก็ยังสามารถ มันดีกว่าทะเลาะกันอะค่ะ เออ แล้วก็เป็นคนที่หนูรักด้วยอะค่ะ อืม เหมือน
อย่างวันนี้เจอกันเพิ่งโพสต์รูปไปกลัวจะแบบมาอีกไหมคุณ
มันเป็นรูปเดียวที่โพสต์นะ ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้โพสต์รูปต่อไปเลยค่ะ ก็
เออ
หนูอยากขอบคุณด้วยอะค่ะ คือเหมือนที่ผ่านมาหนูว่า เอ่อ พี่อั้มเป็นกำลังใจที่ ที่แบบ เอ่อ มันทำให้หนูแบบยิ้มได้ในเวลาที่แบบทุกครั้งที่หนูรู้สึกว่ากำลังใจมันมาถึงอะค่ะ หนูก็ยิ้มทุกครั้ง อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราอยากทำงาน ก็หนูก็รู้สึกว่ามัน มันเหมือนมัน มันเป็นสิ่งที่หนูสามารถที่จะแสดงออกได้ว่าหนูรักพี่อั้ม แล้วหนูก็ขอบคุณพี่อั้มอะค่ะ อืม
อย่างที่พี่อั้มบอกว่าอย่าไปสนใจคนที่บอกว่า สองสาม คนอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปใส่ใจมันเลย
ก็คือตัวตน ตัวหนูจริง ๆ แล้วหนูไม่ได้รู้สึกอะไรมากไปกว่าการที่จะแคร์ แคร์คนที่เรารักนั่นก็คือพี่อั้มอะค่ะ อืม
ค่ะตามกระแสการเรียนมีคนชมว่าฝีมือเราพัฒนาลุกหน้าไปเยอะมากเราต้องทำการบ้านหนัก
จริง ๆ หนูก็เต็มที่ แล้วก็ทำการบ้านหนักในทุก ๆ เรื่องอยู่แล้ว แต่ว่าต้องบอกว่าเรื่องนี้เหมือน เหมือนหนูว่ามันเป็น อ่า ต้องยกทุกความดีความชอบทุกอย่างให้กับ เอ่อ พี่ธง พี่หน่อยผู้กำกับ รวมถึงพี่สนคนเขียนบท แล้วก็ค่ายพอดีคำค่ะ คือหนู หนูจะมีวันนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าหนูไม่มี เอ่อ ทีมงานคุณภาพแบบนี้อะค่ะ อืม
อ่ะถามถึงเรื่องความรักบ้างเห็นแจ็คส่งคลิปมาจีบตอนนี้ใจอ่อนหรือยัง
ยัง ยังค่ะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ก้าวไปไหนเลยค่ะ
อืมเขาทำคลิปมาเรารู้สึกยังไงบ้างที่บอกเขาทำมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะ ยังไม่ ถ้าเกิดยังไม่ได้ยินคำว่า เอ่อ จีบจากปากพี่แจ็ค หนูก็คงไม่ คงไม่ได้พูดอะไรอะค่ะอืม
อืมเขาส่งมาทำนองไหนครับคลิป
ก็คือพี่เขาชอบร้องเพลง เขาก็ร้องเพลงอะค่ะอืม
เพลงเขาเขาส่งเพลงอะไรมา
ไม่บอก ไม่บอก ให้ ไปถามพี่แจ็ค ไปถามพี่แจ็คค่ะ แต่ไม่มีอะไรจริง ๆ ค่ะอืม
เหมือนเขาเดินหน้าจีบเราอย่างเต็มที่เลย
เหรอ ไม่รู้เลย ต้องไปถามพี่แจ็ค <chuckles>
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างถ้าบอกวันหนึ่งเราจะมาหลบตกลงปรงใจกันอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง ต้องรอ ต้องรอค่ะว่า ว่ายังไง เพราะว่าตัวหนูเองหนูก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้เขยิบไปไหนอะค่ะอืม
อืมพี่แจ็คก็เป็นสเปค
เหมือนเราจะค่อนข้างปิดใจหน่อยนะ
ไม่ได้ปิดค่ะ ก็เปิด แต่ว่าคือเราก็ อืม หนูว่าต้องใช้เวลานิดหนึ่งอะค่ะ อืม แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่า ว่าอะไรเป็นยังไง หนูยังไม่ได้ดูคำสัมภาษณ์ของพี่แจ็คสัก สัก สักคลิปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้แต่ดูละครตัวเองย้อนหลัง
อืม
มันก็เหมือนเช็กงานตัวเองอะค่ะ ก็ไม่ได้ดูคนอื่นพูดว่าอะไรถึงเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าสเปคไหมครับพี่แจ็คเสียได้ไหม
สเปกหนูเป็นคนดี อืม โอ้โฮ นางงามนางงามเนาะ
<chuckles> รักเด็กด้วยรักเด็ก
รักเด็ก <chuckles> รักเป็นบางคนนะเด็ก อะไรอย่างงี้ค่ะ
เออ
ก็ ก็เป็นคนดีค่ะ ซึ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาจริง ๆ อะอืม
บุ๊กบอกได้ไหมคะว่าเนื้อเพลงที่เขาส่งมาให้มันเป็นเพลงอะไร
ไม่บอก ไม่เอาไปถามพี่แจ็คค่ะ
เป็นเพลงของเขาเองหรือเปล่า
นี่ก็รู้กันมาได้ยังไงไม่รู้ เป็นอะไร เป็นเรื่องเป็นราว หรือพี่แอบถามแล้วหนูรยังไงน่ะ
เพลงรักไหมหรือยังไง
ไม่รู้ ไปถามพี่แจ็ค ไปถามพี่แจ็คค่ะ
อืม
อืมโบอย่างนี้ให้ไปถามหรือเปล่าว่าอยากเป็นจีบไม่จีบแล้วให้ถามด้วยหรือเปล่า
ถามปลายจานใช่ไหม
อืมหนูว่าจริง ๆ มันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อืม ยังไม่มีอะไรหรอก เนาะ
เป็นเพราะเราไม่อยากพัฒนาไม่อยากอะไรหรือ
อาเขาปิดไฟ
<chuckles> เห็นไหมไม่จริง
เปล่า
เอ่อ เขาหรือหนู
อย่าแกล้งปุ๊กสิอย่าแกล้งปุ๊ก
หนูเป็นเพราะอยากทำ
หนูอะ หนูอะ อืม หนูแค่ต้องใช้เวลาแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่า มันก็ยังไม่ได้มากขนาดนั้นน่ะค่ะ
อือฮึ
ด้วยเวลา อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อยากปิดจริง ๆ นะ แต่ว่าคือมัน เวลามันยังพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยอะค่ะ
ปุ๊ก ปุ๊กที่ไม่พูด รอให้ฝ่ายชายพูดก่อนหรือเปล่า?
จริง ๆ ก็มีส่วนนะ
เออ
ว่า คือหนูไม่ได้ทราบจริง ๆ ว่า คือพี่เขายังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
คือเราก็ได้แต่แบบถามมาก็ตอบไป แต่ถ้าเกิดไม่ได้ทักมา เราก็ คือเราเป็นผู้หญิงเราก็ไม่ได้ทักไปก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้แบบถามว่าแบบ อ๋อ พี่รู้สึกยังไงกับหนูอะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ณ วันนี้มันยังไม่มีอะไรที่จะแบบถามเพื่อแบบมานั่ง เอ่อ เรา เรา เราเป็น เรา เรา เรายังไงกัน มันก็เหมือน ก็เหมือนเป็นพี่น้องกันไปอะค่ะ หนูว่าจริง ๆ ถ้าเกิดมันไม่มีคำถามมา เราอาจจะไม่ได้แบบโฟกัสว่ามันเป็นไง เพราะว่าจริง ๆ เราก็ไม่ได้คุยกันอะไรขนาดนั้นน่ะค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาจีบเราจริงๆเราจะยอมเปิดใจ
เดี๋ยวต้องกลับไปคิดอะ เรื่องใหญ่
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ
โอ้ขอสับปะรดหน่อย
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว